แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการไอ้ตัวในมุ้ยนี่แล้วท่านไม่ช่วยเหลือเราเลยเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องเข้ามาท่านก็รักษาในเขตท่านน่ะ ใช้วิธีอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าขอความร่วมมือแบบกดดัน ผมได้ตัวครับ เหมือนกับผมจับตัวไอ้จ่า สิบตำรวจสมชายที่ฆาตกรรมฝรั่ง2 ศพตอนนั้นเป็นคดีดังมาก เอกอัครราชทูตของอังกฤษ ไปพบท่านนายกรัฐมนตรีนายกสั่งมาว่าให้จับให้ได้ นะครับ ผมก็ประสานไปครับเพราะว่า จ่าชายไปอยู่ที่สังขละแล้ว จ่าชายไปอยู่ที่สังขละอยู่ที่พญาตองซูแล้วเขตโน้นแล้วไม่มีทางจับได้นะครับ สมัยนั้นเนี่ย มันก็มี ผู้กอง นะครับผู้กองยังเป็นร้อยเอกลักปออยู่มั้งครับ ลักปอจะเป็นคนประสานงานกับชุดประสานชายแดนนะครับผมก็บอกลักปอ เราเอื้ออาทรกับกะเหรี่ยงมอญ มาตลอดนะ แต่ว่าคดีเนี้ยผู้ใหญ่ขอ มันต้องส่งตัวมานะครับเขาก็จับตัวส่งมาให้เราที่ชายแดนครับเราก็ไปรับตัวก็ดำเนินคดีได้ก็ปิดคดีได้ แม้แต่ไอ้อะไรวะไอ้ที่ดังๆที่สักลายยัน เดี๋ยวชื่อไอ้อะไรวะ ผมก็จำมันไม่ได้ที่มันหนีไปแล้วก็โพสท่าถือข้าวหลามปืนกลมั่ง M16 M79 อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นข่าวดังสมัยผมเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับผมก็ใช้ความร่วมมือครับประสานผู้พันเขา ถ้าท่านไม่ส่งตัวให้เราเนี่ยไอ้เบนท่าทรายไอ้เบนท่าทราย นะครับ LO รถเบนท่าทรายอะไรที่หนีไปอยู่ที่นั่น นะครับ ผมบอกท่านไม่ส่งตัวให้เราเนี่ย ท่านห้ามเหยียบผืนแผ่นดินไทยเลยนะ ท่านเข้ามาผมจะให้ลูกน้องจับท่าน นะครับ เขาก็ต้องยอมเรา เพราะเวลาเขาปะทะกับเมียนมาเนี่ย มันกดกันด้วยปืนคอมั่งปืนใหญ่มั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องหลบเข้ามาอยู่ประเทศไทย นะครับเราก็ต้องเอื้ออาทรเขาจัดที่พักพิงชั่วคราวให้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าท่านระดับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7หรือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีประสานนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตัวครับในมุ้ยนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตัวนะครับ แต่ว่าผู้ต้องหาทุกคนยังปฏิเสธเนี่ย มันก็ลำบาก ไอ้มุ้ยเป็นถือผู้จ้างวาน นะครับหรือตัวมันจะแอบเข้ามาก่อเหตุด้วยก็ไม่รู้นะครับมา เดี๋ยวนะผม ดูคำถามหน่อยนะครับ มันก็ต้องประสานอย่างนี้นะครับต้องประสานอย่างนี้นะครับ ไอจะข้ามบุกไปนี่ไม่ได้ท่านไม่เคยไปที่เจดีย์สามองค์ สมมติไปเจดีย์สามองค์ ตรงแผนที่ที่มันเป็นนิ้วชี้เข้าไปในเมียนมานะ ตรงเจดีย์สามองค์เนี่ยตั้งเอาไว้เจดีย์สามองค์เนี่ยนะครับ ท่านลงไปห้องแถวแถวนั้นไปนั่งกินกาแฟสิ เปิดประตูหลังบ้านก็เป็นเขตเมียนมาแล้วครับ นะครับมองเนี่ยมองนี่ก็เมียนมาแล้วเนี่ย บ้วนน้ำลายไปนะครับว่างแก้วไปก็ถึงเมียนมาแล้ว นะครับมันไม่ได้มีอะไรมีรั้วลวดหนามกั้นเข้าไว้หน่อยเปิดประตูหลังบ้านก็เข้าเมียนมา กลางวันเปิดประตูหน้าบ้านก็เข้าเขตไทย นะครับ มันไม่ยากหรอกครับถ้าจะเอาตัวจริงๆนะครับแต่นี้เวลาท่านไปตอบคำถามสื่อมวลชนเนี่ย ท่านไม่ได้เชี่ยวชาญในพื้นที่นั้นไงท่านก็จะตอบแบบกึกกึกกักหน่อยนะฮะ ท่าน ทัวร์ก็ไปลงท่าน ผู้บังคับการว่าเอ้ยไปตอบอะไรอย่างไงมาอย่างนี้นะครับที่จริงท่านเพิ่งไปอยู่ในพื้นที่นี้ได้6 เดือน นะครับ6 เดือน มันต้องมีความผูกพันกันอะไรกัน และระดับผู้พัน กะเหลี่ยง ผู้พันมอญเนี่ยมันมีบ้านอยู่ในเขตไทยทั้งนั้นครับลูกเต้าก็เรียนหนังสืออยู่ในเขตไทย นะฮะเว้นแต่ ที่มีหมายจับนะ ที่มีหมายจับ นะครับที่มีหมายจับคดียาเสพติดและยังไม่ขาดอายุความเนี่ยมัน20 ปีนะมีหมายจับตั้งแต่ผมเป็นผู้บังคับการปี50นะครับ ใครก็ไม่รู้ผู้พันสุวรรณกับ เมียนะครับ ไอ้อย่างนั้นเขาไม่กล้าเข้านะครับไม่กล้าเข้านะครับแต่คนอื่นนี่ก็จะแทบจะถือบัตรสองสัญชาติด้วยครับ บัตรไทยก็มีนะครับบัตร ในเมียนมาก็มีบัตรกะเหรี่ยงก็มีบัตรมอญก็มีนะครับมา เดี๋ยวต้องดำเนินคดีครับเรื่อง ดีเจเตเต้เนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าเดี๋ยวก็จับได้นะครับคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ4 คน 5 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พยานหลักฐานจะถึงไหนอะไรอย่างไงเนี่ยต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับ มันเป็นเทคนิคการทำคดีนี้นะครับเป็นเทคนิคการทำคดีนี้นะครับพนักงานสอบสวนต้องเก่งนะครับ ต้องใช้คำว่าเค้นให้ได้นะครับต้องสอบดักหน้าดักหลังให้ได้นะครับให้เขาจนแต้มนะครับ ให้เขาจนแต้ม ผู้ต้องหาพูดว่าวันนั้นผมไม่ได้ก่อเหตุผมอยู่กับเมียก็ต้องรีบสอบเมียสอบพ่อสอบแม่สอบคนข้างบ้านอะไร นะครับ ว่ามันไม่ได้อยู่ คำพูดมันโกหก เดี๋ยวศาลท่านก็จะพิจารณาลงโทษเองนะครับ มานะฮะ วันนี้ผมมาลองไลฟ์เฉยๆนะว่าผมยังไลฟ์ช่องดำได้หรือเปล่านะครับไม่ยาวนะครับไลฟ์พูดไม่ยาวนะ เดี๋ยวช่องนี้มันจะคำถามค้าง สิ้นเดือนไปไล่องุ่นครับสิ้นเดือนไปไล่องุ่นครับ ก็ที่จริงผมก็เสียดายนะเจ้าคุณแย้มเนี่ยโอ้โห ระดับขึ้นไป กว่าจะได้เป็นเจ้าคงเจ้าคุณ <laughs> เป็นเจ้าคณะภาค นะครับเจ้าคณะภาคนี่ดูแล3จังหวัดนะครับมาเนี่ยโอ้โห มีข่าวก็มีแต่เรื่องเสื่อมเสียท่านต้องแยกนะ ท่านต้องแยกพระที่ดีกับพระที่ไม่ดีนะ พระที่ดีอย่างเงี้ย นะครับ เหมือน อะไร ดูพระพยอมสิ พระพยอมเนี่ย ดังมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นมีเรื่องเสียหายอะไรเลย นะครับ ไม่เห็นมีเรื่องเสียหายเลยพระพยอมนะ หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยนะครับมา ตอนนี้ไป เริ่มไปถึงหลวงปู่ศิลาแล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมก็เคยไปกราบหลวงปู่ศิลานะครับด้วยความปลาบปลื้มด้วยความเคารพศรัทธานะครับ ส่วนว่ามันจะมี ขาใหญ่ที่ ไปขอญาติหลวงปู่ สร้างพระนั่นพระนี่อะไรนะหลวงปู่ท่านก็เมตตาปลุกเสกให้อะไรให้มันจะไปขายร่ำรวยอะไรอย่างไงมันเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับตัวหลวงปู่ นะครับไม่เกี่ยวกับตัวหลวงปู่นะฮะ ต้องแยกกันนะครับ ถ้าไอ้คนนั้นมันไปค้าขายพระร่ำรวยจริงก็เอาภาษีเข้าไปจับก่อน รายได้ นะครับรายได้สรรพากรต้องดำเนินการนะครับว่าท่านเอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้าน ใหญ่โตได้เงินยังไงเช็คเส้นทางการเงินเดี๋ยวก็รู้นะครับเจอภาษีเข้าไปก็จุกแล้ว นะครับ เจอภาษีเข้าไปก็จุกแล้ว ผมเนี่ยมีรายได้ จากบำนาญ นะครับแล้วก็เงินเดือน ผมยังเสียภาษีจุกเลยครับ เดือนหนึ่งตก 50,000 กว่าบาท โอ้โห จุกเลยครับเจอเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ 25% 30% อะไรนะครับหนักเลยนะฮะ แต่ว่าหลังปี 70 ก็ไม่ต้องเสียแล้วครับหลังปี 70 ก็รายได้ไม่ถึงแล้ว นะครับ ผู้กองที่ปลอมตัวเป็นเด็กวัดได้เหรียญทองพิเศษผมดูแล้ว มันต้องดูครับคือเหรียญทองเนี่ยท่านต้องดูด้วยถ้าเห็นเป็นสีทองทองเนี่ย ท่านต้องขยายดูด้วยว่ามีลงยาข้างในหรือเปล่า ลงยาสีเลือดหมู อันนั้นคือทองพิเศษครับแต่ถ้าเป็นทองเฉยๆเป็นแผงเลยอย่างเงี้ย มันจะมีอย่างนี้ครับ เหรียญไม่ได้เหรียญเลย